ยืนยันแล้ว realme GT ห้า Pro ใช้กล้อง Periscope ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าหก นิ้ว ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า realme GT ห้า Pro สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นต่อไป เตรียมที่จะเปิดตัวที่จีนปลายเดือนนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยเรื่องกล้องออกมาก่อนเปิดตัวแล้วครับ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจะมาพร้อมกับกล้อง Periscope ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ระดับ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าหก นิ้วเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ระดับนี้ก็คือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ที่เคยใช้อยู่บนกล้องหลักของเรือธงหลายรุ่นนะครับ และใช้เป็นกล้องซูมของ Oppo Find เอ็กซ์ หก Pro มาแล้วด้วยครับ จึงมั่นใจในเรื่องคุณภาพได้เลยครับ โดยขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนี้จะช่วยเก็บแสงได้มากขึ้นกว่าเดิมถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ตามรายงานระบุว่ากล้อง Periscope ของ realme GT ห้า Pro นี้จะสามารถซูม optical ได้ สาม เท่า และซูมดิจิตอลได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าอีกด้วยครับ โดยสเปคกล้องของ realme GT ห้า Pro ที่เผยออกมาถึงตอนนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวมีตามนี้ครับ กล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที แปดศูนย์แปด พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปดล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า และกล้อง Periscope สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ นอกจากนี้ realme GT ห้า Pro ยังมีอัลกอริทึมการถ่ายภาพที่ล้ำสมัย รวมถึงระบบแสงและเงาที่พัฒนาร่วมกับ Artsoft และยังรองรับฟีเจอร์การถ่ายภาพอื่นๆ เช่น การคำนวณ การคำนวณ Lossless RAW และการลด noise ด้วย เอ ไอ อัลกอริทึมภาพ Ultra เอช ดี Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ดูๆแล้วปีนี้ realme ดูจะเอาจริงเรื่องกล้องมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ